ครับแล้วก็อาหารมื้อแรกนะครับของตอนเช้านะครับ ลูกสาวเพิ่งตื่นนะครับนะ ก็พาคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะครับนะ รวมถึงพี่สาวของคุณแม่นะครับนะครับกำลังนั่งทานอะไรอร่อยเลย ที่เขื่อน Sirikit นะครับนะ บรรยากาศดีมากนะครับนะ นี่คือบรรยากาศนะครับ <laughs> กำลังทานกันนี่ง่วนเลยแม่ ติดกำลังติดปากด้วย นี่คือพี่สาวพี่ป้า bye bye เพื่อนหนูหน่อย bye bye หน่อย <laughs> นี่ลูกๆนะครับ นั่งกินนะครับ นี่คนโต ลูกสาวคนโตหน้า เป็นคนที่โมโหหิวครับป้าหาร้านอาหารไม่ทันใจนะครับหน้าจะกินป้าเข้าไปด้วย <laughs> ตอนนี้กินแล้วยิ้มแล้วนะครับนะนี่ครับ ที่เขื่อน Sirikit นะครับนะ คนเล็กนะครับ คนเล็กไหนคนเล็กไหนดูหน้าสิ
เล็กยิ้มหน่อยค่ะ
อาหารอร่อยมากใช่ไหมแม่ที่นี่ อร่อยมากนะครับ แม่ทาน2 จานแล้วนะครับนะเช้านี้ นะครับ แล้วดูอีอ้วนของผมนะครับ อีอ้วนนะครับอีอ้วนครับ <laughs> นี่ลูกคนโตนะครับ <laughs> นะครับทานอะไรอร่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศรอบๆไม่ได้มาประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับนะตั้งแต่ป้าพาหนูมาตั้งแต่เล็ก ๆ ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ฮะ
ใช่
นานมากเลยนะ
นานแล้ว
อร่อยไหมกับข้าวอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ กินไปกี่จานแล้ว
สองจาน
กินยาไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวยังไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะ ไป เลาะไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูบรรยากาศนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ <laughs> ในเช้าของวันนี้ สวัสดีครับ